จะตัด
หั่นเลย
หั่นแบ่งครึ่งก่อน
แล้วเช็ดมีดยังไง
ตัดตัวด้วยเหรอ
มันไม่ตรงไม่ตรง
หั่นเลยหั่นเลย
กลาง
เอาเลยหั่นลงไป
อ๋อมือไม่ต้องชนไม่ไหว
อ่าไม่ไหวอ่ะ เออหั่นแล้ว
ไม่กล้าจับใจนะ
นี่ต้องหั่นเอง
อ่าหั่นเองหั่นเอง
เอาโอลูกชิ้นนะ
ตรงกลางเอาตรงกลาง
นั่นแหละนั่นแหละอย่างเงี้ย
ตรงนี้ต้องรู้เหรอ
หั่นลงไปเลยกดลงไป
โอเคเข้ากดตรงนั้น
ลงไปลงไป ตัว
มือได้จนไหว
ดึงออกมา
เออหลอดชิ้นเล็ก ตรงไหม
เฮ้ยหั่นเกิน เออนั่นแหละ
ชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง โอเคนะ
เอาอันนี้หน่อย
เฮ้ยอย่าไม่ได้วางถูกแล้ว มันจะดูได้ว่ามันเป็นครึ่งเหมือนกันนะ
มันก็ไม่แหลมสิ ทำแบบ
เบต้าทำเบี้ยวแล้วอะ
เรียบ
เบต้านี้เป็นเค้กของใครครับ
นี่
เบต้า
เฮ้ยไม่ได้เราตัดตรงนี้
เบต้าพูดกับกล้องก่อนอันนี้เป็นเค้กของใครครับ พูดกับกล้องก่อน
เบต้า
ของอาม่าต่างหาก
โอ้ยเก่งไว้เก่งไว้อ่ะมุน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 ตรงนี้อันนึงนี่อันนี้
ไม่เป็นไรผม
จ้า
นี่อันนี้นี่นี่อันนี้
ตรงไม่ดีนะ
เฮ้ยทางนี้เลย
แหลมดี
ทางนี้ทางแหลมแหลมทางแหลมแหลม
กินเลย โอ้ย โอเคแหลมนะ
เออแหลมแหลมโอเค
เออเอาอีกเอา
อันนี้เป็นเค้ก
มันเพิ่งออกมามันเพิ่งออกมา
ขึ้นไปเลยหยิบเลย
หั่นหน่อยหั่นหั่นหน่อยหั่นเนี่ย
กดลงไปลึกๆหน่อย
แล้วโจ้หยิบเลย
หยิบ
มันยังไม่ออกมันไม่ออกต้องหั่นให้หมด
หมดแล้ว
เออ
กินนะ
เสร็จยังอ่ะ
ก็งอนมันไม่ให้มันไม่ให้มันกินมันก็งอน
แหลมเนี่ย เป็นไง
เสร็จยัง
ตัดอย่างนี้เนี่ยตัดข้างนี้เนี่ยตัดข้างนี้นี่นี่มันยืนข้างนี้ยืนตรงนี้ตัดตรงนี้ยืนข้างนี้
ไม่ใช่
มันยืนข้างนี้นี่
เฮ้ยอย่าอย่า
นี่ตัดตรงนี้
อย่า
ฝืนมันทำไม
อย่า
เออรู้แล้ว
จะจิ้มเลย
อ่าทำเลยทำเลยทำเลย
แล้วคงจะบอกวิธีให้ไง
ไม่ต้อง
หั่นไปสิเขาไม่ได้ยุ่งแล้วหั่นไปสิ
หันหันหันเองหันเองโก
ก็หั่น
โบถ่ายอยู่โกโบ
สิไม่ยุ่งแล้วไม่มีใครยุ่งแล้วหั่นไปสิ
เงียบทำเองทำเองทำเอง
อ่าเวต้าตัดอันใหญ่ได้เหรอ เดี๋ยวหมดนะ
เฉือนก่อนเฉือนอย่างนี้ก่อน
เอาเล็กหน่อยดิ
เออเฉือนก่อนเฉือนก่อนกดลงมากดลงมาอีก
มันยังไม่ออกเลยมันยังไม่ออกเลย
ตอนนี้ด้วย
ลงไปอีกลงไปลึกๆลงไปลึก
ได้แล้วได้แล้ว
ยังไม่ออกดูสิเนี่ยออกที่ไหนเรามันติดกันอยู่
เห็นป่ะ
กดลงไปอีกหน่อย กดลงไปอีกหน่อย
เอาแหลมๆลง
อย่าดิ
อ้าวของยาวไว้ที่กิน
โอ้ย
ง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอน
หน่อยแล้ว